สวัสดีครับ แอดชานะครับ Car GURU Thailand by เช็คราคานะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Kia Carnival นะครับ รุ่น SXL นะครับ นับเป็นรุ่นท็อปนะครับ ซึ่งมีออปชันมากมาย ราคาเนี่ย 2,459,000 บาท รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่มีออปชันเพิ่มมา แล้วก็มีความสุขสบายต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่ามีอะไรที่เพิ่มมาและน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ภายนอกครับจุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่น EX นั่นก็คือไฟหน้าเป็น LED Lens Projector แล้วนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับก็จะเป็นเส้น LED นะครับ จะเห็นว่าตรงช่องดักลมด้านล่างเนี่ยจะมีตัวกล่องเรดาร์สีดำที่ทำงานร่วมกับกล้องตรวจจับบนกระจกหน้ารถนะครับของระบบ Smart Cruise Control แล้วก็มี rack หลังคามาให้ แล้วก็จะมีซันรูฟ2ตำแหน่งนะครับด้านหน้าและด้านหลัง ถัดมาด้านหลังนะครับ จุดเด่นที่แตกต่างอีกอันก็คือมีไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านล่างของกันชนนะครับ สำหรับภายในนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจะมีโทนสีแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยคล้ายกับรุ่น EX แต่จุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือพวงมาลัยเนี่ยจะมี Paddle Shift มาให้นะครับ ทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ แล้วก็จะมีในปุ่มของระบบควบคุมการออกนอกเลน ที่ฐานเกียร์นะครับแตกต่างอย่างชัดเจน เป็นระบบแป้นเกียร์แบบหมุนแล้วนะครับ หมุนทางขวาเป็นการขับไปข้างหน้านะครับหรือ D ทางซ้ายเป็นตำแหน่ง R นะครับถอยหลัง ปุ่ม P อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับกดเบรกมือเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนความพิเศษก็คือเมื่อเราเข้ามาในตัวรถเนี่ยเบาะคนขับเขาจะถอยหลังออกมาให้เพื่อให้เราเข้ามาได้สะดวก และเมื่อเราจะขับมันก็จะเลื่อนกลับไปในตำแหน่งที่เรา Memory ไว้ ในขณะเดียวกันนะครับเบาะเนี่ยก็จะมีระบบเป่าลมเย็นและเป่าลมร้อนมาให้ด้วย ภายในนะครับก็มีความโดดเด่นในเรื่องของแผงประตูเนี่ยจะมีไฟ ambient ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับก็ถือว่าสร้างบรรยากาศความสวยงาม มาที่แผงหลังคาแผงหลังคาก็จะมีสวิตช์ควบคุม ระบบเปิดหลังคา ในตอนหน้าเนี่ยสามารถจะควบคุมได้ทั้งหลังคาสลูปด้านหน้า และผู้โดยสารตอนหลังได้เลยนะครับแต่ว่าผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีสวิตช์แยกที่สำหรับควบคุมได้เช่นกัน มาถึงระบบความบันเทิงนะครับเครื่องเสียงหรือหน้าจอสัมผัสเทียบเท่ากันเพียงแต่ว่าระบบเครื่องเสียงลำโพงเนี่ยก็จะเป็นของ Bose มา และจะมีจอ 2 จออยู่ด้านหลังนะครับเพื่อสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง นอกจากนี้เนี่ยยังมีแอปพลิเคชันสำหรับเด็กๆด้วยนะครับก็คือ Baby Shark นะครับซึ่งสามารถเปิดดูได้เลยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและยังมี Netflix หรือ YouTube สำหรับเอาไว้ดูเพลินๆเวลาเดินทางได้ด้วยครับนอกจากนี้นะครับเบาะก็ยังเป็น11ที่นั่งเท่ากันนะครับในส่วนของประตูผู้โดยสารตอนหลังนะครับเขาขยายฐานล้อให้ใหญ่ขึ้นดังนั้นช่องทางเข้าจะกว้างขึ้นกว่าเดิม สามารถจะเดินเข้าได้ทั้ง2ทาง ไม่ว่าจะเป็นเดินผ่านตรงกลางเบาะหรือพับเบาะแล้วก็เดินเข้าด้านหลังได้เลยสำหรับระบบความปลอดภัยโดยรวมเนี่ยถ้าเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานก็จะเหมือนกับในรุ่น EX เลยนั่นก็คือฟังก์ชันการใช้งานของรีโมทนะครับเราสามารถที่จะกดเปิดล็อกอัตโนมัติเนี่ยทำให้ประตูสไลด์ด้านข้างซ้ายขวาและด้านหลังเนี่ยเปิดได้ทั้ง4บานพร้อมกันและสามารถสั่งปิดได้ด้วยหรือถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะใช้รีโมทเปิดได้มีรีโมทกับตัวเรายืนตรงใกล้ๆเซ็นเซอร์นะครับระบบประตูมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติเช่นกันครับและถ้าเกิดเราเนี่ยมือถือของพลุงพลังเลยเราไม่สามารถที่จะกดรีโมทได้เนี่ยเราเพียงจะเดินเข้าไปใกล้ๆประตูท้ายนะครับระบบเนี่ยจะทำการเปิดประตูให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกวาดเท้าและเมื่อเราวางของเสร็จถ้าเราเดินออกมาประตูท้ายก็จะปิดให้เราอัตโนมัติเช่นกันซึ่งถ้าเราต้องการจะเปิดค้างไว้ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มยกเลิกคำสั่งนี้ได้ และนอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชัน Start เครื่องยนต์ด้วยรีโมทอีกด้วยครับ นับว่าสะดวกสบายทีเดียวสำหรับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับรุ่น SXL อันดับแรกเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสาร จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับป้องกันการลืมผู้โดยสารในรถ เช่นลืมเด็กๆสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะมีคนแก่ที่นอนหลับอยู่ในรถ ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยจะ detect ว่ามีคนอยู่ในรถเกิดการเคลื่อนไหวก็จะเตือนไปที่รถโดยรูปแบบของการบีบแตรนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเราจอดรถริมถนน ถ้ามีรถมาด้านหลังเซ็นเซอร์ตรวจจับปุ๊บระบบประตูจะล็อกทันทีจะไม่ให้เราลงจากรถได้เพื่อความปลอดภัยสำหรับไฮไลท์ระบบความปลอดภัยในการช่วยเหลือการขับขี่นะครับของ Kia รุ่น SXL นะครับอันดับแรกนะครับก็คือในเรื่องของระบบ Keep Lane นะครับป้องกันรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจนะครับระบบจะดึงพวงมาลัยกลับให้โดยอัตโนมัติ และอีกอย่างหนึ่งครับระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับก็จะควบคุมรถไปตามเส้นถนน ไม่ว่าจะโค้งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะควบคุมให้เราอยู่ตรงกลางเลนได้ตลอดเวลา
ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับ พร้อมตรวจจับรถคันหน้า แม้เส้นจราจรจะหายเนี่ยก็สามารถที่จะขับตามคันหน้าต่อไปได้ครับ
ซึ่ง 2 ตัวนี้จะทำงานแยกกัน สามารถที่จะสั่งอิสระจากกันได้ ระบบ Blind Spot นะครับเป็นการเตือนมุมอับด้านข้างนะและระบบ Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งเป็นระบบที่ปรับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า แต่ของ Kia Carnival รุ่นนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเมื่อเราต้องการจะแซงคันหน้าที่ความเร็วต่ำกว่าที่เราตั้งไว้เนี่ยเราเพียงแต่มองรถให้แน่ใจว่าปลอดภัยนะครับเปิดไฟเลี้ยวทางขวาตัวระบบเนี่ยจะค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นไปนะครับซึ่งระบบปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราเบี่ยงออกทางขวาจะต้องรอให้เรดาร์ด้านหน้าตรวจจับรถคันหน้าไม่เจอก่อนระบบถึงจะเร่งเครื่องไปให้ และระบบ Adaptive Cruise Control อันนี้นะครับยังมีระบบ Stop and Go ด้วยคือสามารถที่จะจอดตั้งแต่ความเร็วสูงลงมาความเร็วต่ำและจอดสนิทหยุดนิ่งได้ ถ้าไม่เกิน 3 วินาทีคันหน้าเคลื่อนตัวไปเขาก็จะเคลื่อนตามออกไปเหมือนเดิม
แต่หากหยุดเกิน 3 วินาทีเนี่ยเขาจะมีข้อความเตือนให้ผู้ขับขี่เนี่ยกดปุ่มสั่งการบนพวงมาลัยอีกครั้งครับ
ในขณะเดียวกันในระดับความเร็วต่ำในเมือง ถ้าเราเริ่มเปิดระบบนี้มันจะสตาร์ทไว้ที่ 30 กิโลเมตรแรก เมื่อความเร็วมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ระบบมันก็จะได้เร่งต่อไปจนถึงที่ตั้งไว้นั่นเองทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งปรับบวกลบตลอดเวลา และระบบหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาถอยหลังจะมีระบบเตือนว่ารถจะมาจากทางไหน และเมื่อเตือนแล้วถ้าเกิดเรายังไหลไปอยู่ไม่ได้เบรก ระบบจะมีการเบรกให้อัตโนมัติด้วยครับ ยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วย ถ้าคันหน้าเบรกของเราก็จะมีการเตือนก่อนเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้ตัวว่าจะต้องเบรก ถ้ายังไม่เบรกระบบก็ทำการเบรกให้ด้วยครับคงต้องยอมรับนะครับว่า Kia Carnival รุ่น SXL เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีระบบความสะดวกสบายและความปลอดภัยในบางระบบเนี่ยมีฟังก์ชันซ่อนไว้เนี่ยเยอะกว่ารถที่มีอยู่ในปัจจุบันในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับรุ่นนี้น่าจะเป็นที่ต้องการสำหรับครอบครัวที่ชอบเทคโนโลยีความปลอดภัย ชอบความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นมานะครับในราคาที่คุ้มค่ามาก 2,459,000 บาท ผมว่าคุ้มค่ากับทั้งตัวรถที่นำเข้าจากเกาหลีสมรรถนะและระบบต่างๆที่ให้มาเรียกว่าเทคโนโลยีนี่เหนือทีเดียวครับและสำหรับตอนหน้านะครับ Car Guru Thailand เนี่ยจะพาไปดูรถรุ่นไหน และน่าสนใจแค่ไหนติดตามได้นะครับที่ Car GURU Thailand by เช็คราคานะครับ